Ah, ya. Y card dengan pasport saja ya. Buka vaksin dengan Y card ni.
สมาคมพยายามโปรโมทในเรื่องของนักท่องเที่ยวมุสลิมที่เข้ามาประเทศไทย เราก็พยายามผลักดันในเรื่องฮาลาล tourism หรือ Muslim friendly นะคะ ที่ผ่านมาก็ทำมาประมาณเก้าปี สิบ ปี แล้วในเรื่องผลักดันของฮาลาล tourism ในประเทศไทย หลังจากนั้นเราอยากจะให้อีมีอีเวนท์ที่เป็นของ อ่าที่แบบว่ามุสลิมเข้ามาแล้วรู้สึกว่านี่เป็นอีเวนต์ของเขาที่เขาอยากมา เป็นการเรียกเรียกร้องให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากมาเที่ยวในงานนี้ แขกพิเศษของเราก็คือเอเจนซี่เป็นผู้ประกอบการบริษัททัวร์ทั้งหมดเลยในประเทศมาเลเซียอาจจะไม่ทั้งหมด แต่ประมาณสี่ สี่ร้อยกว่าผู้ประกอบการอาจจะเป็นประมาณสามร้อยกว่า แล้วก็จะพ่วงครอบครัวของเขามาด้วยเป็นสี่ร้อยผู้ประกอบการค่ะ
นะครับ ก็อย่างที่ทางท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวฮาลาลได้กล่าวนะครับว่า งานฮาลาลสตรีทเนี่ยก็คือเป็นการร่วมกันหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ ที่โดยเฉพาะองค์กรที่อยู่ ภายใต้สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานะครับ ก็ร่วมกันที่จะขับเคลื่อน งานครั้งนี้ขึ้นมานะครับ
Are eager to come here because many of them are planning to come, uh, bring their families, their club, their association, their company, uh, their company retreat, uh, their holidays. They would like.
ความดีใจที่ด่านเปิดแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะพานักท่องเที่ยวมาและอีกอย่างนักท่องเที่ยวของเขาส่วนมากจะเป็น Muslim friendly นะคะ ประมาณไม่ต่ำไม่น่าจะเป็นประมาณร้อยคันค่ะแต่ละอาทิตย์นึงค่ะ